Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video แสนไม่นี่เอ้ยถือเป็นคนบ่สมบุญย้อนเกิดรุ่นพวกซุ่ม นีโพูดว่าหายากแท้อันแดิมได้บอกขอให้มีลูกแม่เอ้ยอันว่าตุนแม่นีย่อมถทิดาปาน้ำหยันว่าขอกินว่าขอทานพร้อมป้าจานบอกเครื่องหอนเป็น ยังไหนก็ตามท่อนเย็นย่อมท่หมูสุยางตั้งแต่ไผ่สิเบ้าผื่นบ่อเกเคยงอเงือดสอบ้านหมูเพิ่นนั้นเลี้ยงมอนกระสุงทอนผ่าแพร่ไหมก็ตามแล้วลุงไปไทยไข้หัว

ເປັນສາວແລ້ວຈັ່ງຂໍຈະແມ່ສິຖືກຕົฟາືลําາກຂອືນດິນນາຄຕັງແສນກມຸງຂສກິຍນາ โอ้ยตายเพื่อลูกตายเพื่อเต้าแม่นตายทิมจีสงใจพอกับแม่สิขอยกพวกเจ้าไว้มูสาใสเนื้อเสียนเปียบสะเหมือนเทวาเทพระาอยู่ถึงฟเก้าสิหา สิบสี่เลี้ยงย่าเป็นการขอทานเนื้อรู่แก้วคำตอนนให้พ่อแมน่น,นมั้นตายก่อนล้นวาอืดผู้เลี้ยงเป็นพ่อผาจังว่ากัน ตาบใดพ่อแม่ดันบทันหมอดมาลอยศูนจิสิ้นมูลมือมังบอเสษอย่งเจ้าพ่อสีพอกับแม่สิขอทันเพียนเลียงทจนมองก นาทีพ่อแม่ให้สมบูรณ์ยิ่งบวันกลัวพ่อกับแม่สิขอเป็นสำหัวล้อมมักทัวกับหมักแต่งบ่ให้วัวควายเง่ขันเกิดอผลกินด้วทั่วกับแต่งที่แม่เว่า 12ม้าว12เสียงเพียงธานอมลำเลียงอาสาเลียงตลอดตายเมืสิเลียงอยาค่ายหรือเลี้ยงง่าย่ตัว ทั้งเถึองใส่เขาขาดเสียเขาของควายดื้อว่ถือเป็นความไว้บอดข้อกอดที่และกลุ้มกับคุณแก้วแก่นือไทย ดีใจหลายที่พวกลูกนั้นอยู่ใกล้บ่ไกลห่างวังเหินเอิ้นยามใด๋ก็เห็นหมดประเสริฐธรรมสมันอยู่ห้วยแต่ว่าความลูกจาวาสิทั้ง ໂຕແທ້ແທ້ແຕ່ຫົວແກ້ວຊິມຸນຫນົມຍ້ອງສາທໍໃຫ້ແມ່ນຢູ່ໂອ້ພໍຖືກກອງຄໍາຂະຫນານພໍທີ່ຍັງເຜີນສົງຕາຕະຫນານເຫ หาฮันยากมีลูกกะตาเวทีมีอยูท่ทั่วปีกินส่วนบทส่วนทอพีคงรอ,อ,อให้พ่อจะไว้คงแม่สิจงอาหารกินเอ,อิ่นคำแพงผู้คนสมไม่มุมคืนอาหารนานให้ใหญ่ท้าพวกสุมเมยโบนแ่คือแต่เก่า แต่ว่าเรื่องขอทา